กราบโอ้โหเสียงสั่นกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะกลับมาเจออีกแล้วกับ BBR GoDSLOT นะครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับ โปรเจกต์เดิมนะ โปรเจกต์ Spadegaming ใน ivip nine นั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บของ ivip nine นะครับส่วนสล็อตที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือค่ายเดิมค่ายจีน Spadegaming นะครับผมแล้วก็ อืม คลิปที่แล้วผมเล่นไอ้ นี่นะ Flintstone ก็แตกไปนะครับผมในสูตรสูตรเดิมนะ bet ถ้า bet เขาบอกว่า bet สี่สิบบาทเขาเนี่ย bet สี่สิบบาทสามสิบ สี่สิบคือประมาณนี้ผมไม่ถามอีกทีละ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ให้ bet ในห้าสิบทีแล้วถ้าห้าสิบทียังไม่เข้าให้เพิ่ม bet ไปอีก step หนึ่งนะครับแล้วก็อีกยี่สิบห้าทีถ้าตังค์มันเหลือนะในใน สองพัน บาทนะ เขาบอกผมมาประมาณนี้นะครับผม วันนี้เกมที่จะเล่นเอาเป็นเกมล่างๆก่อนดีกว่าจะได้ไล่ๆไปนะเก็บทีละเกม นี่ Master Chef เอาละฮะ Master Chef มีเท่าไหร่เนี่ย bet ยี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทอ่ะเป็นห้าสิบเอ้ยยี่สิบห้าบาทสิสูตรเออเดี๋ยวพี่สูตร อ่ะมีเอาผมเอาใส่มา สองพัน เหมือนเดิมนะเราไปดูรายจ่ายกันหน่อยดีกว่าครับอันนี้ก็เป็น Y นะครับ Y จะปรากฏในสอง สาม สี่นะ ส่วน Scatter สามตัวขึ้นไปนะฮะจะได้เข้า free game การชนะทั้งหมดจะถูกคูณกับจำนวนเงินเดิมพันอ๋อโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นรายจ่ายนะครับอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเต่าเขียวแล้วกันเต่าเต่าปลาหมึก นกปลานกปลาจะเท่ากันนะครับแพงสุดเป็นเต่านะ อ่าตามนี้เลยแล้วก็เป็นตัวหนังสือนะครับผม อ่าฟีเจอร์หลักจะถูกใช้เมื่อมีสามตัวโอเค อ๋อพอได้เข้า free spin แล้วต้องเลือกนะครับเลือกไอ้เลือกหม้อนะ อืม โออะไรเนี่ย trigger Y ปรากฏสอง สาม สี่ในเวลาเดียวกันรับเอ้า อ๋ออันนี้มันเป็น scatter มันไม่ใช่ free spin เหรอ อ่าก็ยังไม่เข้าใจนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสูตรเดิม หมุน ห้าสิบที let's go อ่าเปิดแรกได้ไปก่อนครับสิบห้าบาทนะ ปรับ scatter มาสองตัวก็ได้ตังค์นะฮะคุณผู้ชม ไปสิบบาท ดูซิครับว่าเกมนี้เราจะได้เข้า free spin ภายในห้าสิบรอบนี้หรือเปล่านะ อ่าอันนี้ได้ตัวแพงไหมไม่ใช่นะฮะ อุ้ย bet ยี่สิบห้าบาทขึ้นมาสองร้อยสิบเลยนะคุณผู้ชม อ่ะ A สามตัวครับ โอ้ K สี่ตัวนะรวม Y นะยี่สิบบาท ยาวไปครับ <laughs> รูปมันก็น่ารักดีนะ รูปเกมเนี่ย เออ มันก็เอาอยู่นะ อ่า scatter สองตัวได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ยี่สิบห้าบาทนะครับ เท่ากับ bet เดิมพันของเรานะ ดูซิมันจะมาให้เราไหมนะ แต่มันก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยฟรีนะคุณผู้ชม มันก็เหมือนจะได้คืนทุก ทุกเปิดเลยนะ แต่พอพูดปุ๊บว่าวเลย ไอ้ห่า ปลาหมึกสองตัวครับ สิบสองบาท เบาจัด อ่ะ วายเข้ามาสองแถวอย่างนี้ ไฟออฟอาคายนะ ตัว เค หนึ่งร้อยบาทครับ จะมาไหม scatter อ่ะ ตอนนี้โดนไปประมาณห้า เอาสี่ร้อยแล้วนะฮะ ยังไม่มานะ ยังไม่มีวี่แววนะ มาสองตัวก็จริงฮะ แต่ไม่มีตัวที่สามมาให้ลุ้นเลยนะ อ่ะ อันนี้หอยทากไฟออฟอาคายครับผม สองร้อยสิบห้าบาท ไป ยาวไป เสียงมันเบาไปไหมอ่ะ หรือดังไป พอดีเหรอมั้ง ใช่ไหม เบาเบาอีกสักนิดก็ได้นะ กลัวมันจะดังไปนะครับผม อ่า วายเข้ามาครับ จังหวะนี้ ยังไง ปลาหมึก โอ้ ยังเงียบอยู่นะ คุณผู้ชม อ่ะ หมดไปแล้ว กับ ห้าสิบ รอบ อ่า น้องเขาบอกว่าให้เพิ่ม bet นะฮะ ให้เพิ่ม bet ให้เพิ่ม bet แล้วไปอีก เขาบอกว่ากี่ทีวะ ยี่สิบห้าทีหรือสิบ สิบที ห้าสิบทีวะ อ่ะ ห้าสิบทีก็แล้วกัน ถ้ามันหมดก็มันหมดอะฮะ แต่เขาให้เพิ่ม bet นะ โอ้โห มันไม่เข้ารายจ่ายนะ ตัว Y Y ตัวที่สอง ยังไงครับ จะมาให้เราไหมครับ เกมนี้ อ่ะ scatter สองตัว ห้าสิบบาทครับ ได้คืนไป มันได้แต่สองตัวว่ะคุณผู้ชม วายเข้า แต่ วายเข้าบ่อยนะฮะ แต่มันได้เล็กได้น้อยนะครับ อ่า อันนี้รายจ่าย วายเข้าสองตัวนะ แต่ก็ยังไม่เห็น big win เลยนะคุณผู้ชม อ่า มารอดูกันไปครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะ แหม น่าจะห่างไกล scatter ไม่มาเลยว่ะ คุณผู้ชม เงียบว่ะ ยาวไหมฮะ ยาวไปฮะ เหลืออีกยี่สิบห้ารอบนะ ไม่รู้ตังค์จะพอหรือเปล่านะ ตังค์จะถึงหรือเปล่า อ่า วายเข้าสอง โอ้ scatter ขาดตัวเดียวคุณผู้ชม แต่วายเข้าทุกเปิดว่ะ แต่ผมอยากเห็น free game มาดิประเด็น อ่ะ scatter สองตัวห้าสิบบาทครับ อ่ะ K สี่ตัวนะสี่สิบบาท scatter สองตัวอีกแล้วว่ะ มาสามไปเลยไม่ได้เหรอวะมันต้องมากากากก็สองตัว อีกสองอีก A ครับ A ยี่สิบบาทนะ น่าจะไม่มาว่ะคุณผู้ชม อ่า อันนี้ได้ตัวแพงสุดนะครับสองร้อยสิบบาท Y สองตัวครับผม เยอะอยู่มั้ง อ่าสามร้อยเก้าสิบหกบาทครับต่อชีวิตได้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะช่วยมันเร่งแล้วกัน จังหวะเงินดีดอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เสียเวลา อ่าปลาดาปลาดาวครับสามตัวยี่สิบบาทนะ อ่าหมดไปแล้วครับผม <sighs> ยังไงอะสูตรมันต้องไงต่ออะ อีกยี่สิบห้าทีใช่ปะ อ่ะไป โอ้สองร้อยว่ะ โอ้โหคุณผู้ชมเริ่มฟรี อ่ะหนึ่งร้อยบาทครับ scatter สองตัวห้าสิบอ่ะอันนี้สี่สิบบาท เดี๋ยวผมจะเร่งมันหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป อ่ะสามสิบบาท อ่ะอ่ามาจนได้ครับคุณผู้ชม free game ที่เราตามหานะ ผู้เชี่ยวชาญ feature เลือกจานที่ปรุงโดยเชฟ อ่ะจานนี้ใช่ไหมโอ้โหเจ็ดร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาท โอ้สิบห้าบาทคุณผู้ชมเก้าบาท อ่าเรียบร้อยโหก็มันได้เก้าร้อยห้าสิบเองอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าจะเอา free spin มันต้องอะไรเข้าวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อน trigger เมื่อ Y ปรากฏบนสอง สาม สี่ในเวลาเดียวกันจะอ๋อต้องเป็น Y สามตัวนะ ในสอง สาม สี่เราจะไปต่อดีไหมอ่ะมันยังไม่เห็น free game เลยว่ะคุณผู้ชมงั้นผมขอเพิ่ม bet วัดไปเลยแล้วกันห้าสิบที Y ต้องมาสอง สาม สี่นะครับถึงจะได้เข้า free game นะฮะอ้าวหูเมื่อกี้สี่ร้อยเลยเหรอเอาเรื่องแล้วผมเร่งมันหน่อยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะฮะไป Y มาสามตัวเพื่อนไม่อยากได้แล้ว scatter อยากได้ Y สามตัวนะเมื่อกี้เข้า feature scatter ก็ได้แค่เก้าร้อยเองนะครับบายโหวายออกยากว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมช่วยมันเร่งนะ จังหวะเงินเด้งนะครับผม มันจะได้ไม่เสียเวลา แต่วายออกยากจริงอ่ะ มาสองสามมันต้องใช้สามตัวเลยอ่ะ ในช่องสองสามสี่นะครับ อืม เดี๋ยวผมกดเองดีกว่า โอ้โห เงียบเลยว่ะคุณผู้ชม โดนว่ะ น่าจะโดนมันว่ะ เรียบร้อยครับ สำหรับเกมนี้ก็ ไม่ได้นะ ไม่ ไม่แตกว่ะ คือได้เข้า ไอ้ scatter สามตัวก็จริง แต่ตัวเกมมันไม่โอเคนะครับผมว่านะ มันไม่ใช่หมุนฟรีนะครับ มันเป็นเลือกไอ้ ไอ้เลือก เลือกถาด เลือกอาหารอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบนะ ถ้าเป็นเกมแนวนี้นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ BBR GoDSLOT ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ